สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับซ่องสองเสี่ยวพาเลาะเนาะ
สิพามา เอาหมากม่วง <laughs>
มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้อง มาเบิ่งหมักม่วง มาเอาหมักม่วงไปกินส้ม
มาใหม่ก่อน มาใหม่แสก่อน อื้อไม่แสเขา
กำลังมาเอาหมักม่วงอือคือมืดแท้ นี่เด้ ต่อยไปได้บ่
ตอนนี้บ่แม่นไม่แสเนาะ คืออิหยังก็เขาเอิ้นว่าอิหยังก็
กระตองบ่
ดังคุก
กระตองคุบกบพี่น้องเอ้ย เนี่ยต่อยม่วงเขาก็กระตองคุบกบโอ้ยคือมืดแท้บ่
อาจจะต่ำๆนี่แหละ นี่เป็นประตูขี้ดินเลย เอาจักหน่อย โอ้ยมันเป็นมันมันบ่สุกเลย มันม่วนแล้ว
บกม่วงกะ บ่อยากดกปานใดนะต้นนี้เนาะ
มันเป็นแต่หัวปี ได้บ่พอบ่
งัวมันมาหาแล้วงัวมันจะมากิน พอแล้วอย่างยังไรแท้
กินบ่เบิดดอกเนาะ ไป เมื่อ ตอนนี้ก็อยู่เฮือนบ่าวจิ
นี่มาอันนี้ดิ
มาแต่ไสนางติง
โอ้ยฟ้าห้องพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศบ้านเฮากับฝนสิตก
ฟ้าห้อง ตอนนี้บรรยากาศบ้านเฮาก็กำลังฝนสิตก อันนั้นก็แม่นเฮือน สาวเอิ้นบ่ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนกำลังสิตกฟ้าห้อง เริ่มแล้ว มาแหละว่าแล้วลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย กูน่ะบ่เห็นถอดแว่นอะไรกดเลยชัว <laughs> กดก็บ่บอกกูเอาไหมไปไปตัดต่อกันแหละ
งงอะไร ใส่บ่ไฟ
บ่บ่ต้องใช้นี่ก็แจ้งสิตายห่า
นี่ก็ขาวพอแห้งเลยคนขาว
พี่น้อง ปลาแดกยั่วๆนี่เบิ่งแนวเจ้า
มันหวนหัวผูขาด้วยค่ะ
อื้อหือ นะ กลัวนะโว้ย
เหี่ยซ้ำบ่
<laughs> อืม
เข้มกว่าน้ำปลาแท้
บ่ได้ใส่น้ำปลา มามาพี่น้อง กินน้ำกัน ฝนกะตกลิ้น ตอนนี้
จักรยาน
อย่าเท่าสิ
ขนาดไม่ได้เลยจิบ
ฝนกะตกลิ้นเลย มันนี่ก็บ่ได้ไปทางใด มีเงินอยู่ซ่านคือเก่า
สบายก็บ่สบายส่งอยู่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ลำโพง Apple
และประกันสองปีค่ะ
ใครลูกไป
มาไหมครับ
คือปลาเก่ง
มาไหม
ปลาเก่ง
มีเยอะบ่
คือว่าผู้ไทย
เอ้า
แม่เรากับผู้ไทย
ลูกใครก็
ลูกลุงแล ลูกเมียลุงแล
อ๋อ
มีเยอะ
มีเยอะ
โอ้ เดี๋ยว กำลังติดตามมันมีเก้าอี้อยู่ตรงนั้น
มาแม่บอเจบ่กินบ่
ข่อยบ่อยาก
เนี่ยเจ้าเพิ่นไปให้คนมาต่อยบักม่วงว่า
ข่อยอยากตัว
บ่ไปกินดีกว่า
เลยฮะขอไปหาครัวง่วยจะใส่เสือไปก่อนแล้ว
เอียนสิงพี่น้อง
ตายแล้ว
งูสิง
อ๋อที่ตัว
ชิงเสือแล้วนี่ นี่แหละเขาชิงเสือกำลังเหลี่ยมนี่
เออชิงเสือก็ได้แล้ว
ก็จะได้งูสิง
บักตุ่นยึ่งขึ้นยัง
เดี๋ยวแต่ยะเดี๋ย
ยอดลงเพียงแค่ฉอก
ไปไปทำมาเอาให้นี่
มันตายแล้ว
ได้ใช่
อุ้ยต้มกินแซ่บไหมเนี่ยอุ้ย
เอาแล้ว
เอาเร็ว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 
ป้า
ป้าตัว
ป้าที่โทเจ้าไล่ผู้เดียว
แต่รถกำลังพบเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้
บ่แล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งออกดู
ป้าที่โทตัวใหญ่แท้
ป้าตัว
ป้าที่โทอุ้ยอุ่นปิ้งแซ่บ
เขาบ่ได้นะบ่
อุ้ย
เขาบ่ได้
อุ้ย
โอ้ยเห็ดจักสิอุ้ย
ถูกก้อนตอนนั้น
เฮ้ย ป้าที่โท
ยาวจากเม็ดเนาะ
สอง
ไปคลิปก่อน
ประมาณสองบ่
ปล่อยปล่อย
มึงเห็นยังบักอุ่น
อื้อหือพี่น้อง
เขาสิปล่อย
ป้าตัวจัก
ออกมาเด้อ
จักเม็ดนี่นะ
ประมาณสอง
สองเม็ดพี่น้อง
อ่า
หอยเอานี้ติ
อุ่นเออมึงอย่าให้มันรุดแต่คอมันแล้วกูบ่ได้ไล่ซ้อยดู
กูจะแล่นก่อนแล้วกู
มึงตกไงนะ
อุ่นเจ้าคือบ่ย่านอุ่น
โอ้ย
เอาลุงบ่ได้ให้เงิน
งองูเขาจะงองู
เฮ็ดได้ได้บ่ล่างไล่เอาบ่
ป้าที่โต
เออ
เอาสัมภาษณ์
โอ้พี่น้อง
ป้าที่โตป้าที่โตอุ้ย
แล้วก็จะได้แล้ว
อุ้ย
ว่ามึงดู
สามคน
ป้าขักอลีอันนี้เขาเอิ้นอินซิงเสือบ่
ว่าไป
ป้าที่โตขายบ่
ปลาทุก
บ่แพงดอก
สองเมตรไป โพดโพ
อุ้ยอุดหลูดอยู่
เจ็ดสิบพัน
มึงเบิ่งให้บ่ายเบิ่งเนี่ยอย่าปลาได้อุ่นอย่าปลาได้
ปลาทุ
อีลีนมันคู่บะ
ปลายังมันคด
อย่าปลาได้ปลาดิแล่นก้อนหมูเลยฮะว้ายปลาตัวตัวให้กู
ไทยไทย
ปลาปลาปลา
ไทยไทย
อืมปลาทุ พูดพู
ล้างเลี่ยมล้างเลี่ยมเลยนะ
โอ้ยคนนี้ทั้งเลี่ยมเลย
ทางทางได้ทาง
อ๋อเขาเท่าไหร่ท่าน
มันลอกคราบไหมตอนนี้เนาะมันจะ
ทกตัวนี้อยู่กล่องโลด
ลอกคราบไหม
จะลอกครับตะวินมันก็ไหวเติบบ่เออ
มันจะกล่าว
โอ้ยลอกคราบไหมนี่
จับหางตีดินว่าสิจับบ่ายมันทั้งคอยค่ำนะย่อบ่ขึ้นแล้วก็ปลาปลามาจับตรงกลางตีตีดินแบบนี้
เราจะหากันคด
เผ็ดยังกินนี่ต้มบ่
เฮ้ย
ตุ่นแทกนะมันมันแทกมันยังหย่อนลงหอดแขนขา
โทรหาเขาเล็กน้อยนะครับลุงบอก
อื้อหือพี่เด็กก็ยาวพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่
ของว่า
โอ้เราแปดชิป
โอ้
กูน้ำได้เราแปดชิปนั่น
ปลาที่เรา
ร้อยแปดสิบโอเคเลยใช่ไหม
เออ
มาสัมภาษณ์เบิ่งดูนางนุชนะ
บ่ได้
บ่นางนุชนะสัมภาษณ์ดู
อืมบ่จับขน้อยบ่จับขน้อยอยู่ห่าง
ไม่คุณละแวง
มันเฮ็ดหยังห่าง
อย่าใช้ธงมานานพี่น้องไม่ใช่ไว้นะ
ตัวพวกง่ายเลย
ๆอื้อหือปวดโพ
อันนี้ก็เพิ่งแต่พวกหากินง่าย
ว่าเท่าไรฮะ
พวกบัดกัดกับเธอนั่นแหละ
คนสุดโต
ว่าว่าเท่าไรว่า
บรรยากาศยามร้อน
ครับ
บรรยากาศ ฝนก็ใกล้สิตกเลยแหละ
ตอนนี้ก็มาอยู่เฮือนบ่าวจีเนาะ
สองเมตร
ตอนนี้ก็อยู่ ห้านค้าประจำหมู่บ้านของเราก็คือเฮือนบ่าวจีนั่นเอง บรรยากาศก็ ฝนสิตก
แม่ทันงูบ่
มืดฝนนี่
งูหัดงูหัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยให้กันบ่ายเนี่ย
อันนี้ก็แม่นทางไปหน้าเจอำมาลากากิ
ถ่ายคลิปมัน
เฮ้ยไทยกินเนี่ย มันมันหักคอแล้วนี่แหละ
จับคอมันเลยที่เป็นเลย
บ่สั่น
กดอันเอาวิดีโอดู
เสือบ่
บ่าวเจก็อยากอันทดลองจับ
นะพี่น้องอีหยังเนี่ย
บ่าวเจก็อยากทดลองจับ
เรามาขี่จากใช้ได้นะ
เออมางูสิงเสือบ่
เทิดหูขี่มันอันนั้นแล้วมัน
มาเคฟมาเคฟ
มันขี่จาก
มาเคฟก็มีเลยนะ
บ่มี
นั่นแหละก็ได้ไม่ยอมได้เพื่อนป้านี่ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่หมาแล่นปุ๊บนั่น
เอาอยากเอาแค่นี้เอาข้าวโพดบ่บ่แม่ป้าพี่ตัว
บ่ได้ว่าเล่น
บ่ได้เลยนะบ่ลี
ของแท้โตมานะพวกเขาว่า
ตัวบักใหญ่นึง
กินข้าวเพลแล้วเหรอ
แค้น
ปาตุกรรมจน
ประมาณสองเมตรป่ายเนาะ
กำจะไปจะหุ
เบิ่งลังอยู่เถอะ
โอ้ยไปฟ้าแล้ว
ประมาณสองเมตรไป
หลังสุดยอด
แค่จะแค้นหน่อยแค้นก็งูน่ะ
แต่ตัวนี้
ตายได้กำคอมันนะ
ตัวนี้กูตัวนี้ตัวนี้กูมีความรู้สึกว่ามันเน่าละ
มันกลับมันกลับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาได้นะจอน
ก็บอกแกโอ้ยอย่าหัวมาตั้งที
คันเห็นเนี่ยคันแล่น
ก็ดูนะหัวมันจะมันสิปะสิได้
เหยียบมันไปเนี่ย
ไปให้สิแล่น
เกือบจับเสาไฟ
จองอ่างยังว่า
อื้อ
พี่บ้าบอสไปได้ง่ายพี่บ้าใจเละบอสได้งู
พี่ลูกก็ยาวยาวโผดโพ
ได้อยู่อันปี
เอาว่าสิกินเหรอ
หัวกะลงคอยถูเอาเดียว
มาเอาบัดนี้เอาเอาเอา
เป็นเออกดกดกดต้มมะโตนี่
เอา
ใส่แล้วจังใส่มันชั่ว
มันบ่แม่นน้องงัวได้สิโต๊ะก่อน
เอาต้มมะโต
ต้องตัดตอน
ตอนเป็นตอนโต๊ะ
ต้องตัดตอนมันคดใส่หมออันนั้นเขาอันนั้นคดใส่หมอแล้วเผาเลยต้มตัดเครื่อง
บรรยากาศฝนตก
ไปแล้ว
กำลังจะถมมะม่วง เจียวก็แต่แซ่บขนาด
ซุป
คุยได้หลายดีกว่า
หวานหวานทำมันสบายแล้ว
คุยไรก็บ่ได้ เพชร
ถ้าถ่ายคลิปบ่
อืม
ถ่ายแล้วก็ภาพว่ามันม่วน มันเป็นเขาเป็นสิ่งมีนม
ทำว่าเลย นั่นน่าจะรีบเจ็บนี่เนาะเรา เนาะในได้ก็คือบอกเลยนะ ธรรมชาติ
อืม
ลมแล้วลมแล้ว
เดี๋ยวแซ่บบ่
กินข้าวก็กินข้าวก็ถ่ายคลิปซะก่อนมันจะได้กิน บ่แม่นว่าเอาว่างมามาแล้วกินเลย ว่างพักเขาเลย ได้แล้ว ภาคซะก่อน กินกับอันนั้นกินกับอันนี้อันนั้นแซ่บอันนั้นบ่เลือก
อืมบรรยากาศฝนตก ฝนกำลังตก
ทุกอย่าง จำกับแจ่วก็แซ่ บ
อยู่ร้านค้าประจำหมู่บ้าน เพื่อนบ่าวเจนั่นเอง ฝนกำลังตก คลิปนี้เขาจะวีเพียงเท่านี้นะพี่น้อง คลิปหน้าบอกกันใหม่สวัสดี
เอา เอามือเด็ด
อันต่าง
เบิ่งเบิ่งใส่หู
ตรงลงใส่ของคุณ
ถ่ายวิดีโอก็ถ่ายรูปเดี๋ยว
ผมกินนี่แปดสิบ ลบไปในอุ่น
ใช่รูปพอดี
เหมือนว่าเจ้าโจโจ
โอ้ย
ไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อ๋อพี่น้องมึงดิ
เป็นที่อยู่เพียงพอ
มาสองเมตรกว่า
ประมาณสองเมตรกว่า
เกี่ยวเข้ามา
โอ้ยจากสีเห่าหาซาแตกอีหยังเนาะ
เกี่ยวเข้ามาดู
ลบแม่ลบแม่ ใครจ่ายยังไง
สู้ๆกูเห็นเลขแล้วสู้กูเห็นเลขแล้วสู้
เรียกยังไง
กูเห็นเลขแล้วเร็วอีกเร็ว
กูซื้อก่อนมึงเฮ็ดไปคอ
เลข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 
มาเสียมาเรียกนะ ไม่
คุบเอา
คู่เอา จับเอาคือเขียบนี่ มันกระโดดใช่ละเดี๋ยวมือจับปั๊บโหลดมาแล้วแถวมาแล้ว เออ